ฉันดื่มน้ำปัสสาวะ
ฉันได้ ไม่ฉันได้ยินว่าในห้องน้ำ
ขออนุญาตดื่มน้ำปัสสาวะหน่อยค่ะ
โตแล้ว
สวยดื่มน้ำยังสวยเลย
คนอะไรกินน้ำยังสวยเลย
ลิปไม่หลุดด้วยใช้ยูซี่
อ๋อ
เออ มันต้องอย่างนี้แซ่
แท่งเท่าไหร่แท่งเท่าไหร่แท่งเท่าไหร่
เล็บก็สวย
ตอนนี้แท่งโปรโมชั่นซื้อ1แถม1 990 บาท
เล็บก็สวยเล็บก็สวย
ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหน
TikTok มี TikTok
ซื้อได้ที่ยูซี่คอสเมติกใน TikTok พี่ๆทุกคนปักตะกร้านะคะ
เออ
จะได้พันธมิตร
ฟรีเหรอฟรีเหรอฟรีเหรอ
เออให้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
ฟรีฟรีฟรีเดี๋ยวให้20 แล้วพวกเราให้20
เออ
อ่ะมาสัมเธอมา
เป็นดาราหรือเป็นแม่ค้าเป็นดาราหรือเป็นแม่ค้า
เออเป็นดาราหรือเป็นแม่ค้าคะ
ขายของเก่งมาก
เป็นดาราหรือเป็นแม่ค้า
เอาไม่ออกหนูจะตั้งลิฟต์
เออ
ได้
อ่ะก่อนอื่นพูดเลยค่ะลิฟค่ะ
ไม่ highlight TikTok ปักตะกร้าก่อนได้ปะ
พูดลิฟเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือลิปพี่ๆของเรานะคะ สามารถลงปักตะกร้าได้เลยหนูจะให้พี่ทุกคน 25% นะ
เออ
ขึ้นมาจาก 5% เมื่อกี้แล้วเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นด้วยก็คือลิปของขวัญนะคะ ซื้อ1แถม1ในราคา 999 บาท หรือว่าจะเป็นซื้อลิป1แท่งบวกกับ cleansing อีก1อัน 999 บาทเหมือนกันจากปกติเกือบ 2,000
อันนี้เป็นดาราหรือเป็นแม่ค้าล่ะคะ
เป็นแม่ค้า
บุ๊กคิดค่าออก
อ๋อ
บุ๊กคิดค่าออกรายการ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างคะเรื่องของธุรกิจน้องขวัญ
อันนี้ ก็มีความสุขค่ะ ก็ เพิ่งรู้ตัวว่าทำยูซี่มาได้ย่างเข้าปีที่ 7 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาขวัญไม่เคยทำการตลาดเลย มีแต่แบบลงในช่องทางส่วนตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะ ประจวบที่มันพอเหมาะได้แล้วขวัญก็เลยเริ่มไปออกรายการที่แฉของพี่มดดำครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะว่า คือการที่แบรนด์เราสร้างแบรนด์มาแล้วอยู่ได้จนถึงระยะเวลา 7 ปีโดยที่ อยู่ได้ทุกวันจริงๆอะค่ะจากลูกค้าพี่ๆที่เขาใช้ซ้ำอะหนูก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ ของเราต้องดีจริงอะเขาถึงใช้ของของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ขวัญหายเหนื่อยเพราะว่าอย่างบริษัทอันเนี้ยมันเป็นของขวัญเองคนเดียวเราไม่ได้มี partner เราไม่ได้มี backup เราไม่ได้มีนายทุนอยู่ข้างหลังทุกอย่างมันคือขวัญกับน้องๆในยูซี่ซึ่งแบบเราคือใหม่อะค่ะแต่ว่าเราทุกคนก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำมันไปทุกวันให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะในเรื่องของซึ่งเราเน้นจริงๆเลยก็คือในเรื่องของตัวคุณภาพ product อะค่ะเรื่องการตลาดเราไม่ได้เอาเงินไปจมตรงนั้นเพิ่งเอาเงินไปทำอันเนี้ยครั้งแรกในรอบ7 ปี
ทำไมถึงกล้าที่จะเอาเงินไปทำการตลาดทั้งๆที่แบบตัวเราเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆที่แบบขายได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
คือมีหลายแบรนด์นะคะติดต่อให้ขวัญนะไปพูดโปรโมทแบรนด์ของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกขวัญก็ทำไม่ได้ติดอะไรเพราะเราคิดว่าของของเราขายได้อยู่แล้วแล้วก็มาเป็นคำพูดคุณแม่คำพูดคุณแม่บอกว่าทำไมเราไปทำให้คนอื่นทำไมเราไม่ทำให้ตัวเราบ้าง หนูก็เลยแบบ <laughs> 7 ปีไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย
เออ
หนูก็เลยแบบเพิ่งเป็นก้าวแรกที่เราทำการตลาดจริงจังแบบไปออกรายการอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าพอควักเงินจ่ายค่าการตลาด feedback กลับมาเกินคาดไหมคะ
เป็นไงคุ้มไหมเกิน
อืม
คุ้มกราบเลย
อ่า
เออ ลุงนี้ทำตั้งนานใช่ไหม
ใช่ คือเงินจำนวนเยอะขวัญก็ไม่กล้าที่จะเอาเงินไปลงตรงนั้น เพราะว่าอย่าง packaging อย่างของอย่างเรื่องต่างๆ หรือว่าโลจิสติกอะค่ะมันคือเงินหมด หนูก็ไม่อยากเอาเงินไปจมอย่างเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยพอเราทำทุกอย่าง set up เสถียรได้แล้ว เราก็เหมือนเอามาทำเพื่อตัวเราเองบ้างทำเพื่อตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้กล้าที่จะควักมากกว่าเดิมแล้วเพราะว่ายิ่งควักยิ่งได้หรือถูกไหมคะ
อืม ใช่ก็ตอนนี้รายการติดต่อมาได้นะหนูพร้อมไปพร้อมออก
อ่า
รู้งี้ทำนาน
คือพร้อมจ่ายนะ
พร้อมออกเดินทางใช่
แล้วใช่ไหม รู้งี้ทำรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ว่าหนูว่ามันที่ผ่านมามันยังไม่ถึงเวลาค่ะใช่แต่ว่าพอตอนเราไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าเกิดหนูลงลุยการตลาดอย่างเดียวเลยแล้วหลังบ้านหนูไม่แข็ง
อ่า อืม
มันก็หนูก็ไม่ไหวแต่ว่าคือตอนเนี้ย เราก็ค่อยๆก้าวไปทีละ step ของมันเป็นของของเราเองเราไม่ต้องรีบอยู่แล้วแค่เราไม่ล้มก็พอค่ะ
มันเป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีด้วย
ใช่ เป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีแล้วก็ใช้เวลา set up ตรงนั้นนะไม่ถึง1 อาทิตย์ แต่ว่าโชคดีที่ได้พี่ๆหลายๆท่านอะไรเงี้ยพี่ต้นแฟนพี่ใหม่ก็สอนว่าแบบเขียนสคริปต์เองด้วยนะ
เออ
เขียนสคริปต์เองด้วยแต่พอไปถึงในรายการเสร็จพี่ๆในนั้นก็เปลี่ยนอีก
อืม
เพราะว่ามันแบบ มันแบบเหมือนพี่เขาไปจับจุดอะไรอย่างเงี้ยได้เอ้ยลิปปัดดีตรงนั้นเนี่ยเอาพูดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในรายการส่วนใหญ่จะพูดเรื่องของข่าวที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ด้วย
ใช่แต่
วันนั้นก็เลยได้เ
อืม
ค่ะ
หมือนได้จังหวะปลดล็อกอะไรเลย
คือไม่ได้จังหวะปลดล็อกหรอก คือมันก็เป็นเรื่องของกระแสอะค่ะ
อืม
แล้วก็เราเป็นนักแสดงมันก็หนีไม่ได้เนอะแต่ว่าขวัญก็ทำหน้าที่ของขวัญก็คือตอบในมุมมองของเราที่ ก็เหมือนเดิมว่าเราไม่ได้ไปตอบทำร้ายใคร เพียงแต่ว่าบางอย่างมันถึงเวลาความจริงมันก็เกิดขึ้น
แต่มันก็เหมือนทำให้เราแบบว่าหลุดมาจากสิ่งที่อาจจะเป็นปมค้างในใจมาตลอดเกือบ16ปีไหมคะที่คนอาจจะมองขวัญมาด้วยจากเหตุการณ์นั้นเลยแล้วเป็นภาพจำมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าคนอื่นมองขวัญนะขวัญเชื่อว่าเป็นคนไกลตัวไม่ใช่คนใกล้ตัว เพราะว่าคนใกล้ตัวก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีผลกระทบกับตัวขวัญก็คือคนใกล้ตัวไม่มีอยู่แล้วนอกจากว่าคนข้างนอก แล้วตั้งแต่สมัยก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นขวัญก็ไม่ได้มีภูมิต้านทานนะเนาะมีแค่คุณพ่อกับคุณแม่พอเราเจอเรื่องอะไรมาเราก็จะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านแล้วเพราะคือเราอยู่ในบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราคือแบบ เราคือไข่ในหินน่ะ
อ่า
แต่พอเราออกไปข้างนอกเราต้องเจอ โดนอะไรอย่างนี้บ้างเราก็รับไม่ไหวแต่ว่า
อ่า
ก็ที่ขวัญบอกว่าขวัญต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ที่สอนให้เราแบบยืนหยัดแล้วก็ ต้องทำในหน้าที่ตัวเองจนให้แล้วเสร็จถ้าไม่อย่างนั้นก็คือ ทีมงานคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อน
แต่มันมีประโยคที่ขวัญบอกว่าหลังจากนี้เวลาพูดอะไรให้เชื่อขวัญด้วยอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบมันอัดอั้นหรือว่ายังไง
เออ
คือขวัญโตมาแบบนี้ขวัญก็จะมีกรอบ ในการทำงานหรือคำพูดหรือการกระทำของขวัญซึ่งถ้าเกิดว่าคนอื่นจะมาหวังว่าให้ขวัญแบบพูดไปเลยฟาดไปเลยอะคือ กระแสสังคมอะใช่ณปัจจุบันแต่ว่าขวัญไม่ได้โตมาแบบนี้ขวัญไม่ได้โตมาจากการที่โดนสอนมาแบบนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าเรื่องราวข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คำว่าอุษามณีมันคือใครก็พูดได้อะค่ะ
อืม
แต่ว่าขวัญก็อยากให้ อายุในการทำงานในอาชีพขวัญน่ะแบบ การันตีกับ มันน่าจะการันตีอะไรได้บ้างให้คนอื่นรู้หรือคิดหรือเชื่อว่า
อืม
ขวัญมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นในเรื่องข่าวอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรอ
อืมอย่างพอได้
ตกใจไหมคะกับคลิปที่มันออกมาที่แบบชาวเน็ตไปขุดมา
ที่คนไปขุดที่เก่า
เพราะมันก็ตั้ง 16 ปีแล้ว
ประมาณก็ 16 ปีแล้วตกใจไหมคะพี่ขวัญ
คือมันเป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆค่ะเราก็ไม่ได้ตกใจเพียงแต่ว่า ก็สงสารอ่ะ
ๆหมายถึงสงสาร
สงสารเรื่องราวในนั้นนะคะทุกอย่างเพราะว่า
อืม
คือ บุคคลในนั้นมันก็มีหลายคนที่มันเกี่ยวข้องด้วยแล้วขวัญว่ามันก็ไม่ควรที่มันจะขุดขึ้นมาใหม่เพราะว่าบางอย่างมันก็ <laughs> มันคนไม่ดีเขาอาจจะปรับปรุงมาเป็นคนดีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบบุคคลแค่สองคน
อืมพอหลังจากที่เราได้พูดเป็นรายการมาแล้วมันมี feedback หลังไมค์มาถึงขวัญเยอะเลยไหมคะ
คนมาขอโทษอย่างเงี้ยมีไหมคะแบบคนที่อยู่
เออ
มีค่ะก็ หนูก็พูดเล่นไปว่าหนูไม่รับคำขอโทษแต่ว่าซื้ออุดหนุนแบรนด์หนู
อ่า
ซื้อลิปสติกหนูรักหนูซื้อลิปสติก
อ่า
ก็คือหนูว่าขอบคุณทุกคนที่ขอโทษขวัญนะเพราะว่าอย่างแบบ
อืม
อย่างคำคอรหาหลายๆอย่างที่หนูไม่ได้สร้างขึ้นอย่างเงี้ยแบบ ทิงเจอร์เบอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่อะมันคือขวัญจำแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผลในใจขวัญเพราะว่าในสิ่งนั้นนะขวัญ
อืม
ไม่ได้ทำ
อืม
มันเป็นสิ่งที่คนอื่นสร้างขึ้น
อืม
แต่ว่าก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันประจักษ์แล้วก็ให้ทุกคนเชื่อว่า อุษามณีไม่เคยทำลายใคร
อืมอย่างไรคนก็เห็นอกเห็นใจเราว่าโอ้ต้องใช้เวลาถึง16ปีเลยเหรอกว่าที่จะแบบพิสูจน์เรื่องบางเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เห็นใจเราสงสารเราด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ <laughs> ใช่หนูก็สงสารตัวเอง <laughs> มันก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะพี่เพราะว่า
อืม
เออ ก็พ่อขวัญสอนแบบนี้อะคุณแม่ขวัญสอนแบบนี้อะบางอย่างเราอยากจะทำแต่มันก็ทำไม่ได้
ไปหาหมอ
อืม
ณตอนนี้ยังมีอะไรรู้สึกติดค้างหรือรู้สึกว่า อยากจะพูดอะไรอีกไหมคะหรือว่าอ่ะปล่อยผ่านไปแล้วผ่านไปเลยให้เหตุการณ์อะไรต่างมาพิสูจน์ไปเองเอออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกก็เออ
เออ
ก็ เข้าใจขวัญมากขึ้น
อืม
รักขวัญมากขึ้นแล้วก็ปกป้องขวัญอย่าทำร้ายขวัญเหมือนเมื่อก่อนก็พอ
อืม
แต่ว่าหลังเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันมีคนออกมาปกป้องเราเยอะเหมือนกัน
ใช่มันหนูซาบซึ้งอ่ะเพราะว่าแบบ โอ้โหเด็กอายุ15-16เนาะเจอคำบางอย่างที่เราไม่ได้สร้างอ่ะ
ตอนนั้นใช่ไหม
อ่า
มันก็ไม่ไหวหรอก
แล้วเราก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรชัดเจนแต่ว่าวันนี้มันเหมือนมีคนมาตอบแทนเราแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ในเรื่องตรงนั้น
ใช่แต่สุดท้ายท้ายสุดเลยคือหนูต้องขอบคุณป้าแดงอ่ะขอบคุณแบบผู้ใหญ่ที่ช่องทุกทุกคนตอนนั้นที่แบบแล้วขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยที่นำคลิปแล้วส่งให้ผู้ใหญ่ให้เขาทราบชัดเจนว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น มันเลยที่ทำให้หนูยังมีงานอยู่อ่ะคือขวัญไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวหรือว่า หรือทำอะไรไม่ดีอ่ะขวัญไม่เคยทำร้ายใคร
ณตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะ
หนูขอบคุณคุณพ่อนะกับคุณแม่มากที่แบบ สอนขวัญนะ ใช่เพราะว่า ถ้าเอาลำพังตัวหนูเองอ่ะหนูก็คงแบบไม่ได้ดี ไม่ได้ดีแบบเหมือนที่ทุกคนบอกหรอก
อ่า
แต่ที่ถามว่าหนูอดทนได้เพราะใครทำได้เพราะใคร
อืม
พ่อกับแม่ค่ะ
อืม
ขวัญอยากจะบอกอะไรกับ
แล้วก็รักโรงเรียนด้วย
อ่า
รักโรงเรียน
เพราะว่าโรงเรียนสอนหนูมาดี
เราเนี่ย
เอออยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอดบ้างคะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่อยู่กับขวัญมาตั้งแต่แบบยุคสมัยบ้านขวัญเลยสมัยนู้นเนอะเพราะว่า คือกระแสสังคมมันโหดร้ายสำหรับขวัญมากอะแต่คือหนูก็เลือกที่จะยืนอยู่ในพื้นที่เล็กๆที่เขาปกป้องขวัญรักขวัญ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่อง ทุกท่านเลยถ้าไม่อย่างนั้นหนูคงไม่ได้อยู่วงการมาได้30ปีอะค่ะ
อ่า
แล้วท้ายที่สุดเลยก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรในชีวิตอะค่ะคนเดียวที่หวังดีกับเราที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
ไม่ว่าเขาจะแนะนำอะไรเราอยากทำหรือไม่อยากทำอะเชื่อไปเถอะเพราะสุดท้าย16ปีมันก็คือเป็นเกราะป้องกันเรา
อืมอ่ะมาเรื่องราวดีๆคุณจะเป็นด็อกเตอร์แล้วเอ้ยหรือเป็นแล้ว
เดี๋ยวเชิญนะเชิญพี่ทุกคนไปวันที่18 ค่ะ
อะยังไง หลายคนก็อ่ะมีคนที่รู้แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าเราไปซุ่มเรียนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เออ
ที่หายหน้าหายตาไป
หนูยัง
หายหน้าหายตาไปเพื่อเรียนนี้เลยใช่ไหมคะหรือไง
คือมันเป็นช่วงจังเป็นช่วงโควิดค่ะแล้วก็หนูได้ไปเรียนแบบเรียนเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้ในเรื่องคอร์สต่างๆด้วยแล้วก็ปริญญาเอกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่าอยากจะทำให้จบ
อืม อ่า
อย่างเงี้ยก็ถามคุณแม่คุณแม่ก็แบบก็พูดมาว่า คุณแม่ยังไงก็ได้แต่ถ้าถามคุณพ่อพ่อก็คงอยากให้เรียนจนให้สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ขวัญเรียนเป็นทางด้านไหนสาขาไหนที่ถูกต้องเอ่ยชื่อ
เออเรียนรัฐศาสนศาสตร์ค่ะใช่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองการบริหารอะไรอย่างเงี้ย มันครอบคลุมทุกอย่างเพราะว่าอย่างตอนตรีขวัญเรียนนิเทศใช่ไหมคะแล้วก็ตอนปริญญาโทหนูเรียนบริหาร
อ่า
MBA แล้วถ้าเกิดว่าพอขวัญเรียนตรีเออขวัญเรียนปริญญาเอกเราก็อยากเรียนต่อยอดในเรื่องอื่นที่เราไม่รู้แล้วก็บวกกับอายุเรามันก็สามารถทำอะไรที่เพื่อสังคมได้บ้าง
อืม
ขวัญก็คิดว่าอ่ะเราทำเป็นฐานเอาไว้ก่อน
อืม
เผื่อพอถึงเวลาถ้าเรามาใช้หรือมาหยิบจับอะไรความรู้มันคืออยู่กับเราไปจนตายอะค่ะ
อืม
มันไม่มีทางหายไปไหน
อืมใช่
จะมีโอกาสต่อยอดไปทาง
แต่ว่าเชิญพี่ทุกคนนะ
ทิศทางการเมืองบ้างไหมคะน้องขวัญ
อ่า
คือขวัญไม่ได้คิดว่าจะไปในเรื่องการเมืองหรือไปไหนแค่คิดตัวเราอะว่าเราจะต่อยอดหรือทำประโยชน์ทำยังไงให้กับ ไม่ต้องประเทศก็ได้เอากลุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆเราก่อน
อ่า
หรือว่าเป็นคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างมันไม่ใช่ขึ้น ทำประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องขึ้นสภาอย่างเดียวเราอยู่ทุกที่เราจะทำแบบไหนก็ได้เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้พอที่จะช่วยคนอื่นแล้วหรือยัง
อืมเดี๋ยวอีกหน่อยต้องเป็นด็อกเตอร์อุษามณีมันจะเขินๆไหม
เรียกน้องขวัญเหมือนเดิมมาแหละ
มันจะมีความเขินไหมอีกหน่อยมันก็ต้องมีคำนำหน้าอีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดรขวัญ
ไม่เขินอะค่ะเพราะว่าหนูรู้ว่าไม่มีใครเรียกหนูหรอก หรือเวลาเรียกแบบก็เรียกน้องขวัญเหมือนเดิม ด็อกเตอร์ก็แค่เป็นคำแบบอยู่ในบัตรแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วเราจะเป็นโอกาสไปเป็นอาจารย์อะไรด้วยไหมคะถ้าเป็นด็อกเตอร์แล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์เหรอคะคงยังอะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นอาจารย์มันคือจะต้องมี routine ที่มันแน่นอนอย่างขวัญก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาหลานแล้ว ใช่แล้วก็ไหนจะทำธุรกิจอีกแล้วก็เดี๋ยวเล่นละครอีกเราไม่มีเวลา manage ขนาดนี้ไม่มีเวลาทำสวยของตัวเองเลยนะ
อ่า
ไม่มีเวลาจะสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เออ
อ่ะเรียกว่าสวยรวยเก่งตอนนี้ขาดแค่คู่
<laughs> ค่ะ
อยากมีคู่อยู่เหมือนกันของเรา
อยากมีทุกวันลืมตามาอยากมีเลย
เออ อ่ะแต่เห็น
ใครไลน์หานะอย่างเงี้ย
แต่เห็นล่าสุดมีหมอดูหลายๆคนดูว่าขวัญเองจะมีดวงได้อีก2 ปีจะมีดวงได้เป็นคนต่างชาติสามีเป็นฝรั่ง
สามีฝรั่ง ด้วยความที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
อืม
ระหว่างประเทศด้วยใดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอดูทักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเถอะค่ะใครก็ได้เอาหล่อพอ
เอ้า
เออ
เอาต้องรอนะ
ตอนนี้
เออ
เอาหล่อพอใครก็ได้
เงื่อนไขเดียวคือเอาหล่อเลย
หล่อหล่อดูหน้าดูตาแล้วแบบเจริญหูเจริญตา
เออจริงๆเราเชื่อไหมแบบเวลาเขาทักมาแล้วเจาะจงด้วยนะว่าเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับขวัญเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือหนูก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะแต่ว่าแบบอย่างพี่แก้วอย่างเงี้ยพี่แก้วไม่ชอบแบบสายฝ่อเลยไม่ชอบเลย
อ่าเป็นไง
ก็ยังได้
แล้วก็ อืม lover มากตอนเนี้ย พี่แก้วคือ lover รักคุณสามีที่สุดชมทุกวันเป็นแบบ
อ่า อ่าฮะ
happy family ของพี่
เออ
หรือเรา
เขา
เอา
จะฉวยโอกาสตอนไปเยี่ยมหลานนี่แหละ
หนูอาจจะไปอยู่กับพี่สตีฟแล้วก็อยู่กับเพื่อนพี่เขาสักคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
เขาไม่จีบเราเราต้องจีบเขาแล้วแหละ
อ้าวแล้วจริงๆพี่แก้วเองมีช่วยสกรีนหาไหมในเมื่อเขาก็อาจจะไปอยู่ในตรงนั้นเขาจะมีโอกาสได้เห็นอะไรมากกว่าเราได้เจอค่ะใน
อ๋อพี่แก้วมีแบบว่าปักโกเลย Tinder
เออ
มีจุดมุ่งหมาย
พี่แก้วแนะนำบอกว่าปักโกเลย
อ่า
เลือกได้ทุกที่
อ่าฮะ
แล้วเราลองทำไหมคะ
ไม่มีเวลาทำยังไม่มีเวลา
อ่า
ไลน์ยังไม่มีคือขวัญจะบอกนะคะใครติดต่อขวัญไม่ต้องไลน์มานะโทรค่ะโทรไลน์หนูตอนนี้คือแบบ999บวกแล้วอะ
คือไม่ได้กดอ่านเลย
ปักพินจนไม่รู้จะปักพินใครก่อนหลังละโทรนะคะเราใช้โทรศัพท์เราโทรได้ค่ะ
เดี๋ยวมาเรื่อง
โอเคนะขอบคุณ
ได้
โอเค
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะอ่ะถ่ายภาพ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญถ่ายรูปก่อนนะ
หน่อย
ถ่ายรูป เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
ต่อกล้องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ กล้องสีแดงค่ะ